สวัสดีค่ะคุณแม่มือใหม่ทุกคนนะคะ คุณแม่หลายท่านอาจจะสงสัยนะคะว่าลูกเนี่ยเพิ่งเกิดได้ไม่กี่วันเอง แล้วถ้าอย่างนั้นเราจะเริ่มเล่นอะไรกับลูกได้บ้างนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยลูกเนี่ยเราสามารถเล่นกับเขาได้ตั้งแต่แรกเกิดเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าวิธีการเล่นเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปตามช่วงอายุของลูกค่ะ สังเกตได้ว่าตอนแรกๆนะคะ เมื่อลูกเราแรกเกิดเนี่ยจะนอนเป็นส่วนใหญ่ ตื่นมาก็จะกินนมประมาณ 2-3 ชั่วโมง แล้วก็หลับต่อจะสังเกตไหมคะว่าหลังจากกินนมเสร็จเนี่ยบางครั้งเนี่ยลูกยังไม่หลับเลยค่ะ ตายังแป๋วอยู่เลย ตอนนั้นล่ะค่ะเป็นโอกาสทองของคุณแม่เลยนะคะ ที่จะเล่นกับลูก ถ้าอย่างนั้นเราจะเริ่มเล่นอะไรกับลูกก่อนดีนะ ซื้อโมบายมาให้ลูกดูดีไหม หรือว่าเปิดเพลงโมซาร์ทให้ลูกฟังดี หรือว่าเล่านิทานให้ลูกฟังดี จริงๆแล้วอะค่ะ กิจกรรมที่จะทำกับลูกได้ตั้งแต่แรกเกิดก็เป็นกิจกรรมที่ ลูกแล้วก็เราได้เผชิญหน้ากันได้คุยกันนะคะ คำตอบก็อาจจะเป็นเรื่องของการเล่านิทานให้ลูกฟัง เพราะว่าการซื้อโมบายมาไว้ให้ลูกดูเนี่ยอาจจะทำให้ลูกแค่มองได้อย่างเดียว หรือว่าเปิดเพลงโมซาร์ทให้ลูกฟังก็ดีนะคะ แต่ว่าก็จะกระตุ้นประสาทสัมผัสในเรื่องของการฟังได้อย่างเดียว แต่การเล่านิทานให้ลูกฟังอะค่ะทำให้คุณแม่กับลูกเนี่ยได้พูดคุยกันได้อย่างน่ารักเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าคุณแม่หลายท่านอาจจะสงสัยลูกยังเล็กอยู่เลยอะแล้วจะฟังนิทานได้เหรอ แต่จริงๆแล้วอะค่ะ การเล่านิทานให้ลูกฟังเนี่ยอาจจะไม่ใช่การมานั่งอ่านนิทานทีละตัวทีละตัวให้ลูกฟังนะคะ แต่อาจจะเป็นการที่คุณแม่เนี่ยเล่าเรื่องจากที่คุณแม่จำได้นะคะ นิทานนั้นอาจจะเป็นนิทานตอนเด็กๆของคุณแม่ หรือว่าหนังสือนิทานก็ได้ แต่วิธีการเล่าอะค่ะคุณแม่จะเล่ายังไงดีนะให้หน้าของเราเนี่ยอยู่หน้าตรงข้ามกับหน้าของลูกเราเลย และเราก็เล่าด้วยน้ำเสียงขึ้นลงนะคะ หรือว่ามีจังหวะเร็วบ้างช้าบ้างนะคะ แล้วก็เสียงของคุณแม่นะคะ เป็นเสียงที่เขาคุ้นเคยมาตั้งแต่อยู่ในท้องและ ฟังทีไรก็มีความสุขค่ะ เพราะฉะนั้นการที่คุณแม่เล่าไปเรื่อยๆ มองหน้าเขาไปเรื่อยๆ เอียงซ้ายบ้าง เอียงขวาบ้าง จ้องตา ทำตาโตบ้าง เขาก็จะมีจุดโฟกัสที่หน้าคุณแม่ค่ะ แล้วเขาก็จะได้ยินเสียงคุณแม่ใช่ไหมคะ ระยะที่คุณแม่จะนั่งกับเขาเนี่ยค่ะ อาจจะประมาณไม่เกิน 8 นิ้วนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะมองไกลกว่านั้นไม่ค่อยชัดค่ะ แล้วสีที่เขาเห็นตอนแรกเกิดอะค่ะ ก็จะเป็นสีดำกับสีขาวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเวลาที่ดีเลยค่ะ ในการที่เขากับเราจะได้คุยกัน และเขาก็จะเห็นปากคุณแม่ค่ะ ว่าคุณแม่ขยับปากขึ้นลงยังไง เกิดความสงสัยค่ะ อีกหน่อยก็เปล่งเสียงตามปากที่ขยับขึ้นลงของคุณแม่เลยนะคะ ค่ะ นอกจากเราเล่านิทานให้ลูกฟังแล้ว เราเล่นอะไรได้อีกบ้างนะ หรือว่าจะเปิด YouTube ให้ลูกฟังเพลง ABC ดีคะ หรือว่าจะเล่นจ๊ะเอ๋ดีกว่า หรือนวดตัวแก้เมื่อยดีนะ คุณแม่หลายท่านอาจจะเลือกที่จะเปิดเพลง YouTube ให้ลูกฟัง เพลง ABC ก็ดีนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วอะค่ะ การที่เราจะให้ลูกฟังเพลงหรือว่าดูสื่อจอใสเนี่ย สมาคมกุมารแพทย์แห่งอเมริกา แล้วก็องค์การอนามัยโลกเนี่ย บอกเลยค่ะว่าเด็กแรกเกิดจนถึง 2 ปีเนี่ยยังไม่ควรจริงๆนะคะ ที่จะให้เขาดูสื่อจอใสพวกโทรศัพท์ iPad หรือแม้กระทั่งโทรทัศน์อะค่ะ เพราะว่างานวิจัยหลายงานเลยชี้ชัดว่าเด็กที่ดูสื่อจอใสก่อนอายุ 2 ปีเนี่ยมีความสัมพันธ์กับพฤติกรรมที่อาจจะไม่เหมาะสมค่ะ แสดงออกอาจจะก้าวร้าว อาจจะไม่ค่อยอยู่นิ่งนะคะ หรือว่ามีพัฒนาการด้านสติปัญญาไม่ค่อยสมวัยนะคะ ซึ่งถ้าคุณแม่เนี่ยไม่อยากเสี่ยงนะคะ ให้ลูกมีพัฒนาการไม่สมวัย ลองหาวิธีอื่นเล่นกับลูกก่อนดีไหมคะ แล้วถ้าอย่างนั้นจ๊ะเอ๋ดูน่าสนใจใช่ไหมคะ การเล่นจ๊ะเอ๋เนี่ยก็อาจจะยังไม่เหมาะกับลูกที่ยังเล็กๆอยู่ค่ะคุณแม่ เพราะว่าบางทีเขายังจำหน้าเราไม่ได้ การเล่นจ๊ะเอ๋เริ่มเล่นกับเด็กที่อาจจะมีความคิดซับซ้อนขึ้น เข้าใจแล้วค่ะว่าวัตถุที่มีอยู่ตรงนี้เนี่ยมันหายไป ลองหาซิว่าแล้วมันอยู่ที่ไหนได้บ้างนะ ส่วนใหญ่ค่ะก็จะเริ่มเล่นเมื่อเด็กอายุประมาณ 8-9 เดือนขึ้นไปนะคะ ทีนี้ถ้าอย่างนั้นเรามาเล่นนวดตัวกันดีไหมคะ การเล่นนวดตัวเนี่ยไม่ได้มีกติกาที่ซับซ้อนเลยค่ะ เพียงแค่เราสัมผัสกับน้องเขาทั่วทั้งตัวด้วยความนุ่มนวลอ่อนโยน ทำให้รู้สึกว่าผ่อนคลาย การนวดลูกเนี่ยสามารถนวดได้ทุกส่วนของร่างกายนะคะ แต่ว่าน้ำหนักของมือเนี่ยจะอาจจะเบาบ้าง หนักบ้างไม่เท่ากัน บางครั้งคุณแม่อาจจะต้องสังเกตร่างกายเขาค่ะ เพราะบางส่วนเนี่ยพอเราสัมผัสเบาเกินไป ปรากฏว่าเขาจะบิดตัวหนีไม่ค่อยชอบ หรืออาจจะเป็นเรียกว่าจักกะจี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของรักแร้ต้นขานะคะ คุณแม่อาจจะลงน้ำหนักได้เพิ่มได้นิดหน่อย ส่วนตรงบริเวณท้องเนี่ยค่ะ คุณแม่อาจจะไม่ควรนวดนะคะ หลังจากที่ลูกเขาอิ่มนมใหม่ๆนะคะ อาจจะเป็นหลังจากที่อาบน้ำเสร็จนะคะแต่ที่สำคัญเลยค่ะ การนวดเนี่ยจะดำเนินไปด้วยความสนุกนะคะ กับคุณแม่กับลูกเนี่ย ก็คงจะต้องสบตาค่ะ พูดคุย ทำเสียงขึ้นลงนะคะ ชวนให้เขาอารมณ์ดีหัวเราะนะคะ แล้วเขาก็จะเพลินค่ะ คุณแม่ที่มีคนนวดให้ แล้วก็ยังได้ยินเสียงที่คุ้นเคยนะคะ การเล่นกับลูกอะค่ะ คุณแม่สามารถทำได้ตั้งหลายแบบ แต่สังเกตไหมคะคุณแม่ว่าตัวคุณแม่นี่แหละค่ะ เป็นของเล่นชิ้นสำคัญที่สุดเลยค่ะ การได้รับความรักความอบอุ่นจากคุณแม่ เป็นของเล่นชิ้นที่พิเศษที่สุด อย่าพลาดเวลาที่จะได้เล่นกับเขานะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง mombie เอาไว้ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ เกี่ยวกับแม่และเด็กนะคะ